จ๊ะเอ๋ ทำไมนอนน่าเกลียดอย่างนั้นนะลูก ฮะ ตายแล้ว เอ้ย นี่ขนาดนอนในรังนะเนี่ย ไอ้นอนในกล่องนะเนี่ย ตายแล้ว ดูดิ ที่นอนในกล่องยังยกขาขึ้นน่ะนอนน่าเกลียดจังเลย หึ ลูกหมาเอ้ย ตายตาย เป็นสาวเป็นแซ่เป็นผู้หญิงแท้ๆดูนอนเขาสินอนทางขา นอนน่าเกลียดมากเลยลูก นี่ขนาดขดอยู่ในรังนกนี่นอนน่าเกลียดขนาดนี้ นี่ท่าไหนเนี่ย ปิดแอร์แล้ว เดี๋ยวร้อนนางก็คานออกมาจากไอ้คานออกมาจากกล่อง ดูสิดูสิ น่าเกลียดมากเลยนอนอ่ะอือ <laughs> นอนน่าเกลียดแท้ลูก ไปแล้วนะแม่ไปกินข้าวแล้ว เนี่ย จะออกข้างนอกเหรอ แม่ไปกินข้าวก่อนหนูอยากออกหนูเคาะประตูนะเดี๋ยวแม่มาเปิดให้ เป็นอะไรเป็นอะไรอะทำไมถึงนอนแล้วยกขาขึ้นอย่างนั้นอะ <laughs> ลูกหมาเอ้ย ถ้าจะเหยียดขาทำไมไม่ออกมานอนข้างนอก ไม่อยากสะกิดนางนางกำลังจะนอนเอ้นอนนางนอน นอนตั้งแต่ นอนตั้งแต่หกโมงเช้าขึ้นมาแล้วเข้ากล่อง จนป่านนี้ นี่จะอยู่ในท่านี้เหรอ สบายยังเลยเธอนี่ตื่นมาไม่ต้องทำอะไร กินแล้วก็นอน ใช่ไหม กินแล้วก็นอนใช่ไหม หลับสบายเลย ไม่ถูกกับไอ้โกปิเจอไอ้โกปิเจอกันไม่ได้ เจอกันแล้วเหมือนเป็นมวยคู่เออะไรเขาเรียกอะไรนะ มวยคู่เอก เจอกันไม่ได้ แล้วก็ไอ้ขาวนอกบ้านตัวหนึ่งโอ้ยเจอไอ้ขาวนี่ยิ่งหนักเลย บ่นเหมือนคนนะก็บ่นอยู่นั่นแหละ เดินแล้วก็บ่นไม่ใช่ร้องนะบ่นบ่นถ้าเป็นภาษาคนก็พูดแบบบ่นอะ ไม่รู้โกรธแค้นอะไรกันนักกันหนา หรือว่ามันเป็นแมวคนละสายพันธุ์ก็ไม่รู้นะ ทะเลาะกัน ไอ้นี่ยายเขานะคะที่ที่เอามาเลี้ยงอ่ะไอ้ไอ้น้ำหวานเนี่ย ยายเขานี่เป็นแมวแบบคนเอาไปเลี้ยงอ่ะเลี้ยงแล้วช่วงนั้นมันเป็นแบบโรคระบาดน่ะ แล้วเขาไม่เอา พอเขาไม่เอาเขาเอาเขามาปล่อยทิ้งแสดงว่าเขาเลี้ยงแบบอย่างดีเลยเพราะว่าท่านอนกับพื้นนี่เขาจะไม่นอนเขาเป็นคนแบบเป็นแมวที่รักสะอาดมากเลย แล้วเราก็สงสารเขาแต่ทีนี้คนคนในบ้านน่ะหลายคนที่ไม่ชอบแมวเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแรกๆเลยก่อนที่จะเลี้ยงน้ำหวานนี่แต่ก่อนไม่มีใครชอบแมวเลย สงสารเราก็เอาข้าวคลุกปลาทูไปให้เขาข้างรั้วก็ให้เขากินเพราะเขาไม่มีที่ไปแล้วเขาก็เดินตามเราเดินจะเข้าบ้านเขาไม่ยอมนอนนอกบ้านท่านอนต้องเอาผ้าปูให้เขานอน แต่ทีนี้มีเลี้ยงเขาจนแบบ เขามีลูกคอกหนึ่งอะ แล้วลูกเขาเกิดมาสี่ตัวไม่แข็งแรงมันแข็งแรงอยู่ตัวเดียวที่เป็นแม่ไอ้ไอ้น้ำหวานนี่แหละ แต่ทีนี้ยายเขาไอ้ข้าวเหนียวน่ะมีคนหลังบ้านน่ะเขาเลี้ยงแมวแล้วแมวเขาตาย เขาก็เลยเอามันไปเลี้ยงเขาเลี้ยงจนมันจนมันแก่จนมันตายอยู่กับเขาอะค่ะสงสารเขาเหมือนกันนะแต่ทีนี้เราเลี้ยงในบ้านไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นในบ้านนี้ไม่มีใครชอบแมว แต่พอเราแต่พอมีน้ำหวานเนี่ย น้ำหวานนี่มันแม่เขาไปคลอดที่คอนโดแล้วคนที่คอนโดเขาไม่เอาเขาเอามาทิ้งเขามาไว้ข้างรั้วตัวนี้เดียวตาก็ยังไม่ลืมไอเนี่ยที่เราเคยเล่าให้ฟังคลิปแรกๆนะคะแล้วก็เอามาเลี้ยงอย่างเงี้ย พอพักหลังมาคนในบ้านเนี่ย ชอบ ชอบกันทุกคนเลยทีนี้กลายเป็นแบบ จากน้ำหวานมาก็มีโกปิ แล้วก็เลี้ยงแมวนอกบ้านด้วยหลายๆตัว ก็เลยเลี้ยงมาทุกวันนี้ค่ะดูแลอย่างดีเหมือนกับ เหมือนกับลูกคนหนึ่งอะที่เราเลี้ยงดูเขา อันนี้เอามารีวิวให้ฟังชีวิตประจำวันนะคะขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใดสิเขามาติดตามจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะคลิปนี้เอามาเว้าให้ฟังสู่ฟังซื่อๆดอกว่าย่ายเขาอะ มีคนเอาไปเลี้ยงนั่นแหละก็เลยเลี้ยงน้ำหวานนี่แหละค่ะเลี้ยงมาอย่างสี่แหละตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ดูแล เป็นไข่กับเซ็ตโตให้คือเด็กน้อยล่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ